เปิดฟ้าผม ฝ่าด้านอาเป็ดครับผม solo queue ตรงกลางไปครับเรียบร้อยครับทางด้านวอยส์นะ นี่นะครับผม พลังแห่งกล้อง main camera เฮ้ยทำไมมันกลายเป็นกล้องอันนี้วะ
My sprites are with us.
เปิดฟ้าผมตีครับยับไปเลยฮะ ใส่หนักต่อครับผมที่หน้าโดของฝั่งคลิกครับผมคลิกเรียบร้อยฮะ ในดอกนี้ครับ ปั๊มยิงครับผมชนะเป็ดฮะบอเดไซฟ้าลงครับ ด้านนี้ครับตีใส่ย้ำต่อ ฝั่งตัวของคลิปครับผมถอยไปหรือเปล่าบอลลิงกวาดผ่านมาส่วนด้านโดของออริจากการคลิปไปครับ ด้านฝ่ายผมว่าไงฮะฝ่ายไม่รอดผมคิริสปีครับขอด้านโพเยโยฮะ เปิดฟ้าผมก็ไล่ครับฟาร์มตีติดกันไปครับผม ด้านนี้ว่าไงผมบอลได้นิ่งกวาดผ่านมาอีกแล้วรอบครับผมฝั่งนี้ครับปาดแอสเซลเซฟลงย้ำต่อพีวายจากการ3ไอไปแล้วครับผม แล้วก็เรียบร้อยกันเลยหรือเปล่าครับ วาบีลงมาไล่ไหมครับ ด้านตัวของฝั่งอาเบลจัดการพีวายไปฮะ สกอร์ตอนนี้เป็น6-5ครับมาพร้อมแล้ว ได้เวลาที่ผมจะ on fire ฮะเอาไว้คอระเบิดไปเลย อีเทอร์ดึงมาใส่ปลายครับผม ไม่รอดฮะ ยัง นึกว่าจะไม่รอดเมื่อกี้ครับโยกหลบไปได้ซ้อมครับเหยียบเพิ่มไปต่ออีกหนึ่งที อีเลเว่นถอยครับ ด้านนี้โอเวอร์ออนครับผมไล่ครับสามไอสเปกเตอร์ฮอนมาต่อฮะใส่เดียวครับผม อัดเข้าไปที่ไอหรือเปล่าฮะบอลเดไซฟาดอยู่แล้วครับวูคองครอบเลยฮะ หนีพ้นหรือไม่คนหนีตายไปกับเธอ วิ่งกันต่อกดพิกโพวิ่งครับ วิ่งอีกที วิ่งเข้าไปบิงได้แล้วครับผมแล้วนี่เปิดแปลงร่างมาเอาเทอร์เนอร์สมอนนำร่องไปฮะสาบายรอดไปได้ผมลากไป4ตัวแต่เขาบุกมาตี tower ต่อฮะ VG ฝั่งมังกี้ใช้วูคองไปแล้ว แต่เป็นมังกี้4อะ tower tier 3แต่ก็ตีบ้านแล้วทำได้แค่เพียงมองแล้วตอนนี้ บอลสปีดจอดจากนั้นครับผมเอาตัว support ก่อนครับเปลี่ยนไปด้วยสามใบหรือเปล่าเปิดฮอนมาผมไซเลนปาดรอบทิศทางผมไซเลนเป็น3ตัวทำได้สวยครับแต่ออริจะตายหรือเปล่าเว้ย ยังไงดีครับอาริซี่เปิดไปครับแบทเทิลทรานไล่ควักใส่ต่อที่เอนชาเดตเอนชาเดตฮิวสู้ไปกว่าจะตายผมเรียบร้อยไปแล้วฮะเอนชาเดตลากอาริซี่อีกแล้วแล้วดูเอลมาครับดึงกันไว้บอลเลนิ่งกว่าช่วยกันไปตีตีย้ำต่อยังไงไลแคนวิ่งออกไปได้โดนโอเวอร์วิ่งออกครับผมปิดไปครับจังหวะนี้จะมาในไซฟ้านะผมหาหน้าตัวของฝั่งไอครับท็อกโก้อาร์มเลตครับปิดเปิดปิดเปิดแล้วถอยไปฮะอาริซี่ครับอยู่ครับโดนหนืดครับจากได้สกิลเอนชาน แรกเกอร์แท็กกันไปผมตีครับใส่เดียวครับ จะวูคองครับผมเคลือบกันไว้ก่อนครับ ยังไงครับมังกี้คิงฝั่งนี้ก็คิดละลายเข้ามาลึกเกินไปฮะ ด้านนี้สตอมเหยียบมันลงไว้ครับโทรหลอดว่าขอเข้าไปใส่เดียวซะหน่อยครับมีแมทเทิลชาร์จเจอไซโคนดิสเบิลไปแล้วบอลนี่กวาดมาเซนอรีนะครับโดนเซเลนสองและอีเทอร์หนึ่งดูเอลใส่ครับผมที่ด้านตัวของฝั่งนี่ครับวอยสวิตก่อนตีเข้าไปวอยสวิตตายจนได้ผมฮะจังหวะนี้สตอมเหยียบอัดลงไว้ครับอาร์ซี่เปิดบีคบีถอยกลับมาฮะ ด้านนี้อีพิทันคุยเองยัดลงต่อทางฝั่งสามไอจะหนีพ้นหรือเปล่าปิดเปิดอัพเลตอีกแล้ว ปิดเปิดอัพเลตไม่ไหวเจออีพิทันควิกตามหลังกันไปแล้วนี้จะหนีไม่พ้นครับอาร์ซี่ครับแบทเทิลทรานผมใช้ไม่ได้ผมมานาไม่พอใส่โคนขึ้นยื้อไว้ปั๊มขึ้นมายับต่อแบทเทิลทรานไม่ทันเจอดิสเบิลดึงไว้ก่อนฮะ ไม่ได้รีบก่อนครับจังหวะนี้แล้วไซโคนปิดกันว่อนเลยครับผมฟลายตายครับ หาจังหวะตัดทีละตัวครับในเพลย์นี้ออกอูเซปเตอร์มา2ตัวครับ นั่นคือวอยสปิดแล้วก็มังกี้คิงนั่นเองตายไป4ครับทีม EG จะเป็นอากานิมชาต่อฮะแอสเซลเซเปิดก่อนครับ BKB ครับทันหรือเปล่าอาร์ดีซี่ครับสเปกเตอร์เปิดฮอนมาผมแล้วลุมปิดหมดไปที่เดินคลิกครับผมคลิกยังไงดีครับเหยียบหลับได้สวยครับผมไซโคนหลบไว้อีกหนึ่งสเต็ปผมแบทเทิลชาร์จเปิดมาสับรัวใส่หน้าตัวของวอยสปิดสไลด์ช่วยครับวอยสปิดตายไปจนได้ผมวิ่งก่อยับต่อที่หน้าตัวของเอชเดนคันก็10ช็อตเข้าไปใส่ครับผมปาให้ด้านอาเบนรัวและดูเอลมาที่ไลแคนไลแคนเรียบร้อยไปจนได้ครับ double kill ของอาร์ดีซี่ส่วนอีเลเว่นก็ double kill เหมือนกันใช้ summon ฆ่าครับ และตอนนี้ครับยังไงเปิดคิวเข้าไปปวดแล้ว บอลไซฟ้าลงกด BKB เก็บของเลยครับผมแล้วเอาสเปกเตอร์ลงมาโดนดูเอลหรือเปล่าเว้ยสามไม้ครับผมดูเอลไปก่อนครับไม่สนใจใครแล้วตอนนี้จัดการไปแอสเซลเซปปาดยังต่อสามไม้ตายแบทเทิลชาร์จกวาดมาครับอาร์ดีซี่เดินหนึ่งจะจัดโดนไซโคนครับผมเพราะ BKB ไปแล้วไล่ตีใส่ด้านดีวายครับผมเหงาครับตอนนี้อาร์ดีซี่อยู่คนเดียวยังไงต่อบอลแล้วนี่ก็ไปก่อนครับเทนดาเบดครับ แล้วโดนครับผมปักลงไปครับตัวของเฟรกเนตอีเลเว่นผมไล่เก็บงานได้บอลคริสตายอีกแล้วสต็อปหลับลงไว้ เดินไปใส่ด้านเนชั่นเดตอีล้อก็ดิสแลนเปิดมาอาร์ดีซี่เรียบร้อยฮะ โชว์หลอดครับผมมีทางด้านแบทเทิลทรานอีกครับหลังนี้เราจกลงไปใส่ด้านไฟไม่รอดครับ สามไอซื้อเกิดมาไล่ครับผม เวียงลงไปต่อเนินไปใส่พีวายครับ อย่าบอกนะว่าเป็น perfect play ครับผมของด้านทีม VG ครับตัดเอจีได้ด้วยฮะ เจอสเปกเตอร์แล้วครับแยกล่างหลบไปดึงตัวจริงซะด้วยครับผมจังหวะนี้แต่สะท้อนมาเจ็บๆยับๆเลยสเปกเตอร์มาสเปกเตอร์โยกหลบครับผมใครสเปกเตอร์อย่างและสเปกเตอร์ตายไม่มี buyback ครับ อู้แต่ดูครับ damage จะตายครับผมจังหวะนี้ครับทางด้านไลแคนก็ไล่ต่อยมาหู อากานีมเรียบร้อยอาเบะจะรวบหมู่ได้หรือเปล่าแต่สกายเบดครับผมโดนแล้วกลิมเมอร์ไปฮะ โอยดันใส่ผมละลายก็สกายเบดครับโดนจับตายง่ายๆครับ แปลงร่างไล่มาบริไซฟาดลงต่อที่สามไม้ครับ สามไม้เจอครับผมลงต่ออีกทีครับพร บัมมาวิ่งครับผมแต่หมากัดแรงจัดครับซัมมอนกัดแรงจัด ไซโคนเซตอัพไปครับผมสามไม้น่าจะอยู่คนเดียวเหงาๆครับเรียบร้อยฮะ
Tower is under attack.
เนี่ยจังหวะเปิด stun ใหญ่สวยครับผม double damage เก็บมา ก็ไปไซโคนครับลบ double damage ทิ้งอีกแล้วฮะ
Dire's top tower
ยากครับผม
real.
วอลเช็คดึงกันไว้ครับอาร์ดิซี่แบทเทิลทานมาติดทางด้านบอลเดดไซครับผมจะฆ่าใครตายโดนไซโคนอีกแล้วอาร์ดิซี่ครับโดนอีเทอร์อีกครับอาร์ดิซี่ เอายังไงดีครับบูคองต่อครับ
Here it up.
ใส่หน้าหรือเปล่าโดนหนืดจากสกิลเอนชาร์ดครับเดินไม่ออกครับอาร์ดิซี่ครับ โดนครับผมชุดใหญ่ครับผม BKB เปิดมาแล้วยังไงก็ต้องกัดหนักครับผมแล้วก็ PY ตายผม PY ซื้อเกิดได้ครับลิสแนนปาดมาคลิปตายครับผมไล่แค่โถมก็ใส่ได้สามใบตัวปั๊มกับเออร์ซิปิเตอร์มาไล่ตามทางไปใส่เดียวอาร์ดิซี่ใส่เดียวไม่มีแบทเทิลทานกดทางด้านซัตนิกไม่ได้ผมโดนครับใส่เลนกันไปเรียบร้อยไปครับอาร์ดิซี่สามใบแล้วปลายครับ double kill นั่นออรีฮะ อ๋อเลยครับจังหวะนี้ตายไป4ครับทีม EG
Jex thinks Radiant's bottom tower is about to fall. Can't say he's wrong.
อัดกลางต่อครับ VG ครับดันกันไปฮะ
And here's a fortification from Radiant.
เพราะว่า ทางด้าน LC โดน cut off ออกไปครับทำให้ไม่มีคนมา
Radiant's bottom tower is under attack.
buff RDC เลยฮะ
Dire's middle tower didn't last long.
มีเครื่องบ้านอยู่ครับผม
Dire.
ลุมทิปให้ครับ RDC หรือเปล่า 11 ครับ
Dire structures are fortified.
อาเบดอยู่คนเดียวฮะ โดดๆยังไหวหรือไม่กิ้งเข้าไปร่วมหมู่ได้ฮะ
Dire's middle barracks are under attack.
กิ้งเข้าไปร่วมหมู่ได้ครับ
Dire's middle barracks have fallen.
แปลงร่างมาครับผม กูของข้อไว้ผมพยายามจะตีครับข้อหมู่มาแต่สต็อปทิ้งไว้ไม่มีเออร์สปิเตอร์ผมไม่งั้นจะสวยกว่านี้ครับอาเบดเรียบร้อยอาเบดซื้อเกิดอะไรกันแล้วกันฮะเขา all in ครับคนจริงตีบ้านครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วไหวไหมดูเอลสเปกเตอร์ไปแต่ยังมีครับ วงนอกตีบ้านอยู่แล้ว GG คอครับผม VG ครับ strike back ครับไป2เกมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วน EG ตกรอบ โอ้โห เรียกได้ว่า